สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ร้านเราฌอเฌอนะคะ จะมา วันนี้มานอกสถานที่
ใช่ค่ะมามีคอนเทนต์นะคะ
วันนี้เรามีอะไรมา
ก็จะมาบอกนะคะว่าร้านเราตอนนี้มีกี่รุ่นนะคะ แล้วสีในสีไหนปังที่สุดของร้านเรานะคะ ที่คน request กันมามากที่สุดค่ะ
โอเคค่ะ ร้านเรามีกี่รุ่นคะตอนนี้
ค่ะเรามาเริ่มกันที่ทรงแรกนะคะ เป็นทรงบาสเกตนะคะ หรือเรียกว่าเป็นทรงน้องจิ๋วนะคะ ทรงนี้ก็ฮอตฮิตมากค่ะ ตอนนี้ร้านเราก็เลยเพิ่มขนาดค่ะ มีอยู่ด้วยกันอยู่ถึงสามไซส์นะคะ ก็คือมีน้องจิ๋ว มีน้องกลางนะคะ แล้วก็มีน้องจัมโบ้ค่ะ ก็ถือว่าราคานะคะ จุกๆสามารถดูได้ใน เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรุ่น เอ สี่ ค่ะ เอ สี่ อันนี้ก็ฮอตฮิตมากเลยนะคะ ก็จะเป็นให้ทรงเป็นทรงกากีทรงนี้ละกันเนาะ ใส่ของได้เยอะนะคะ สะพายได้ด้วย นี่ ปึ๊บ สะพายได้ เท่ไปทะเลเนี่ยเหมาะกับการมาทะเลเลยค่ะ อืม แล้วต่อไปนะคะก็คือทรงวินเทจนะคะ วินเทจทรงนี้ก็แฟชั่นนะคะ เก๋ๆสะพายข้างถือ ได้มาทะเลนี่นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะแล้วก็จะขอถามนะคะว่าร้านเราเนี่ยจุดเด่นของเราเลยคือทรงกระเป๋าและมีด้วยกันสามรุ่น
อืม
แล้วเออทำไมคะทำไมจะทำให้ลูกค้าเรามาชอบร้านเราได้เพราะอะไร
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ดูงาน detail ได้เลยค่ะ นี่ก็คือแบบว่า
อืม งานละเอียด
สวยนะคะงานละเอียด งานแบบว่า handmade นะคะ hand ใจนะคะ ก็นี่ค่ะ แล้วก็สามารถที่แบบตั้งเป็นทรงได้ อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สีเนี่ยจัดจ้านที่สุด
อันนี้ทรงวินเทจนี่คือเราใช้ไหมของอะไรคะ
เป็นเชือกฟอกนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นไหมเชือกฟอก ก็จะคล้ายกับทรง เอ สี่ ค่ะ เชือกตัวเดียวกัน
อ๋อแล้วการดูแลรักษานี่คือเราจะสามารถทำไงได้
อย่างแรกเลยนะคะ เราก็สามารถก็คือใช้ ผงซักฟอกอะไรเนี่ย ก็คือแช่ไว้ได้เลย แล้วก็ปั่นแห้งตากแดดแรงๆนะคะ ก็สามารถสีออกแบบเหมือนใหม่เลย
อืม
ค่ะ
ซักเครื่องก็ได้ใช่ไหมคะ
ซักเครื่องได้ค่ะปั่นแห้งอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ
อืม ไม่เสียทรงนะคะ
ไม่เสียทรงทรงยังดีอยู่แล้วค่ะเนี่ยแม่ค้าไปปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ขอถามหน่อยนะคะ แล้วทรงน้องจิ๋วเนี่ยทำไมมีสามแบบสามรุ่นเพราะอะไร เพราะว่าไง
สามรุ่นเพราะว่าแล้วแต่คนเลยค่ะว่าการใช้งานแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ อื
อย่างไอซ์ปกติชอบน้องจิ๋วเพราะว่าปกติก็คือไม่ได้พกอะไรเยอะกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะคะ
ม อืม โอเค
ก็คือใช้สแกนเอาก็คือพกแค่โทรศัพท์ของกระจุกกระจิกกุญแจรถอ่าอะไรอย่างเงี้ยลิปสตงลิปสติกนะคะ
อืม
ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคนที่ใส่ของแบบเยอะมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยค่ะ แบบอารมณ์แม่บ้านก็จะต้องแบบมีใบกลางนะคะ ที่แบบว่าพกขึ้นเยอะขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังสามารถแบบพกได้นะคะคล้องแขนได้
ค่ะตะกี้มีพี่ๆคนนั้นถามบอกว่าสีอันนี้พร้อมส่งได้หมดทุกใบเลยไหมคะ
ทุกใบเลยค่ะ ตอนนี้เราสต็อกแน่นมาก เนื่องจากว่าเราเคยแบบผลิตมาก็คือแบบไม่ทันลูกค้าต้อง pre-order อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือตอนนี้ก็มีไว้ค่ะ ก็คือคนถักก็คือเพิ่มคนนะคะ ก็ถักกันแบบว่าเต็มเหนียวมากสต็อกตอนนี้ก็คือจุกๆพร้อมส่งทุกใบนะคะ ตอนนี้ที่
โอเคค่ะ
ขึ้นอยู่ค่ะ
พร้อมส่ง แล้วอยากถามว่าเออแล้วในร้านเนี้ยสีไหนที่แบบว่าตัวตึงของร้านขายดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ย
ตัวตึงเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นแบ่งเป็นแต่ละรุ่นเนาะ รุ่น เอ สี่ นะคะ ตัวตึงเลยก็จะเป็นสี กากีสีนี้ แล้วก็มีสีขาวของที่แม่ค้าใช้ด้วย
อืม
เดี๋ยวหยิบเลยงานใช้จริง
อืมแม่ค้าใช้ด้วยใช่ไหมคะ อือหือ
ใช่ค่ะ เป็นสีที่แบบมินิมอลเข้ากับชุดไหนก็ได้ อันนี้เป็นใช้อยู่นะคะ
อืม
แล้วก็
โอเคค่ะเอ๊ะเห็นแวบๆแวบๆดอกไม้นี่คือยังไงคะ
เป็นน้องจิ๋ว ดอกไม้นะคะ ก็คือตอนนี้เรามีโปรแถมอยู่นะคะ ตอนนี้ซื้อใบไหนก็ได้แล้วแถมดอกไม้ค่ะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
อ๋อ ช่วงวันวันวาเลนไทน์สิบสี่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่